ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะ ช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ไม่ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นชาวราศีมังกรอย่างเดียวนะคะ เป็นชาวลัคนาราศีมังกรก็ดูได้เช่นกันนะคะ การเงินการงานธุรกิจความรักชาวราศีมังกรนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิด ราศีมังกรนะคะ หรือ ลัคนาราศีมังกรก็ดูได้เช่นกันนะคะ ดวงชะตาช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศี มังกรนะ ชาวราศีมังกรได้ไพ่ เดี๋ยวนะคะ สอง สี่ เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้านะคะ ไพ่แห่งการ ปกป้องตัวเอง การหวาดกลัว การไม่กล้าเดินออกไปจากณจุดหนึ่งนะคะ อันนี้ ไพ่ หกดาบ หกดาบ การเดินทาง การเผชิญหน้า การยอมรับความจริง การก้าวต่อไป เดินต่อไป อย่ายอมแพ้นะคะ ไพ่หกดาบ ไพ่สิบถ้วย สุขสมบูรณ์นะคะ สุขสมบูรณ์สมหวัง ชาวราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะ คือบางคนไม่กล้าออกจาก safe zone อะ safe zone หวาดกลัวหวาดระแวง คือฉันตั้งกำแพงล้อมรอบฉันไว้หมดแล้ว ไม่มีอะไรเข้ามาทำร้ายฉันได้อะไรเงี้ย บางครั้งอาการที่คุณอยู่ใน safe zone มากเกินไปอ่ะ คุณจะมองไม่เห็นโอกาสที่ดีในการทำงาน ในการทำธุรกิจ ในการสร้างรายได้ ในการสร้างความมั่นคงมั่งคั่งรุ่งเรืองให้กับชีวิตของตัวเอง นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเอง คือตัวเองแบบอยู่ที่นี่ก็ดีแล้วไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่ที่นี่ก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยดีแล้วบางบางบางคนนะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีใช่มันก็ดีมันก็ดีนะคะแต่คุณพอใจได้สมมติคุณสมมติอาชาวราศีมังกรสมมตินะบางคนทำไร่ทำนาทำสวนอยู่ที่ต่างจังหวัดคุณก็มีขายพงขายผักขายพืชผลทางเกษตรรายได้คุณก็ได้เข้ามาเรื่อยๆก็มีกินมีใช้อยู่เรื่อยๆนะคะ คุณไม่คุณถามตัวเองไหมว่าคุณอยากสร้างรายได้ที่มันเยอะมากกว่านี้ไหม บางคนก็อาจจะบอกว่าพอใจแค่นี้ไม่เหนื่อยไม่ล้าเกินไปแล้วก็ถือว่ารายได้เข้ามาก็โอเคแล้วจนเจือครอบครัวก็ถือว่าไม่ลำบากไม่ติดขัดไม่ขัดสนเรื่องการเงินแต่ แต่อยากให้ชาวราศีมังกรน่ะ สะกิดตัวเองสักนิดนึงว่าเฮ้ยเราจะพลิกแพลงอะไรที่มันอยู่ในมือให้มันสร้างมูลค่าได้มากกว่าเดิมอีก ได้มากกว่าเดิม นะคะบางคนมีที่ดินอยู่สามไร่ห้าไร่นะคะสามไร่ห้าไร่เนี่ยเราจะปลูกพืชผักยังไงให้มันปลูกพืชผักหมุนเวียนให้มันขายได้ตลอด ลองคิดคำนวณดูนะคะแล้วถ้าเกิดเรามีการปลูกต้นไผ่เอออย่างเงี้ยนอกจากเราขายหน่อขายพันธุ์แล้วเราทำอะไรได้อีกก็ตัดต้นไผ่อะมาเผาถ่านจำหน่ายถ่านได้อีกใช่หรือไม่ใช่เราต้องจัดการวัตถุดิบบริหารสิ่งที่มีอยู่ในมือให้มันเป็นประโยชน์ให้มีประโยชน์ให้มีมูลค่ามากที่สุดหรือบางท่านบางท่านมีที่อยู่สามไร่ห้าไร่หรือหนึ่งไร่กว่าๆเงี้ย ก็อาจจะขุดคลองไส้ไก่เลี้ยงปลาอีกก็ได้ขายปลาจำหน่ายปลาได้อีกก็ได้นะคะอย่าอยู่กับที่อย่าอยู่กับที่ต้องพัฒนาปรับปรุงแม้ใครทำการเกษตรก็พยายามประยุกต์เกษตรให้มันทันกับโลกโซเชียลมีเดียด้วยบางคนคุณทำ ค้าขายธรรมดาคุณลองพลิกแพลงเอาชีวิตประจำวันเกี่ยวกับการค้าขายคุณเนี่ยไปลงในโซเชียลไปให้ความรู้ไปให้ความเพลิดเพลินในพวก Facebook Facebook ไลน์ Reel อะไรอย่างเงี้ย TikTok หรือ YouTube เพิ่ม อย่างเงี้ยก็ได้มันอาจจะก่อเปิดก่อรายได้ให้คุณคุณต้องคุณต้องลุกขึ้นอ่ะถึงคุณอยู่ที่เดิมก็ตามคุณต้องกล้าที่จะทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวใหม่เพิ่มมากขึ้นคือคุณต้องกระตุ้นกระตุ้นตัวเองนะคะชาวราศีมังกร ต้องพยายามกระตุ้นตัวเองทุกวิถีทางนะคะว่าเราจะทำยังไงให้เรารู้สึกว่า คือคือคือการพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอ่ะมันก็ดีระดับหนึ่งมันก็ไม่เป็นทุกข์มันก็ไม่ดิ้นรนทุรนทุรายแต่คุณแต่ด้วยกำลังบุญบารมีของคุณเนี่ยณตอนเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนให้คุณอยู่ดีกินดีมีความสุขมากกว่าเดิมได้อีก ได้อีกนะคะได้อีกคุณคุณอาจจะมีความสุขระดับขั้นหนึ่งแล้วนะถ้าคุณลองทำอันนี้เพิ่มอีกสักนิดนึงความสุขความเงินทองการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของคุณนะคะค่ะพูดง่ายๆคือชาวราศีมังกรนะสามารถทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำให้ บุญบารมีคุณถึงมันสามารถยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของคุณให้สุขสบายมากกว่าเดิมคุณอาจจะ ชีวิตทางการเงินจากที่คุณได้เดือนละ สองหมื่น มันอาจจะเป็นกลายเป็นว่าเดือนละ ห้าหมื่น อะไรอย่างเงี้ยนะฐานระดับชีวิตความสุขของคุณมันจะยกขึ้นอีกระดับหนึ่งมันยกได้มันยกได้ถ้าคุณกล้าที่จะออกไปเผชิญหน้ากับมันกล้าที่จะไขว่คว้าอีกเพิ่มอีกสักนิดนึงอย่าอยู่ในกรอบอย่าอยู่ใน safe zone จนมากเกินไปนะคะส่วนเรื่องหน้าที่การงานกับธุรกิจใครทำงานเกี่ยวกับ บางท่านบางท่านนะคะชาวราศีมังกรเป็นลูกจ้างหน่วยงานราชการเอกชนหรือพนักงานราชการเนี่ยนะคะ คุณอย่าตีกรอบเฉพาะว่าเอ้ยงานนี้มันก็สุขสบายแล้วรายได้มันก็มีให้เก็บกินเก็บใช้เรื่อยๆนะคะไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้อู้ฟู่ขนาดไหนหรอกมีมีแบ่งกินแบ่งเก็บได้ก็ถือว่าคุณโอเคแต่อยากให้คุณลองหาวิธีอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ ให้มันมีรายได้มากขึ้นมากว่าเดิมเช่นใครทำงานประจำอยู่เนี่ยมองหาค้าขายงานที่สองงานที่สามเพิ่มหรือทำพวกโซเชียลมีเดียเพิ่มเป็นแหล่งหารายได้เพิ่ม ก็ได้นะคะชาวราศีมังกรอย่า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 อยู่ใน safe zone มากเกินไปใครทำธุรกิจก็เหมือนกันบางท่านบอกว่าจะไปลงทุนอะไรมากมายกลัวความเสี่ยงเดี๋ยวเสี่ยงจะขาดทุนเดี๋ยวเสี่ยงขายไม่ได้โน่นนี่นั่นไอ้ที่มีอยู่ก็ดีละถือว่ามีอะไรได้กำไรละอะไรเงี้ยถ้าคุณพอใจมันก็จะอยู่จุดนั้นแหละแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณบอกว่าอยากยกยกฐานระดับความเป็นอยู่ของชีวิตคุณให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมให้มันสุขสบายขึ้นมากกว่าเดิมคุณทำได้ชาวราศีมังกรจะทำได้นะคะในเรื่องหน้าที่การงานต้องออกไปหาประสบการณ์ออกเดินทางกล้าที่จะออกจาก safe zone อย่าอยู่แต่ใน safe zone จนมากเกินไปการอยู่ใน safe zone มากเกินไปมันเหมือนเป็นการปิดกั้นโอกาสสิ่งดีๆของตัวเองบางสิ่งบางอย่างนะคะในเรื่องการที่อยู่ใน safe zone มากเกินไปลุกออกมาลุยสู้ไม่จำเป็นต้องเดินออกจากที่เก่าหรอกที่เก่าก็ถือว่าเป็น safe zone ไปสิ่งใหม่ที่เราจะทำถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายความสามารถเราทำให้ชีวิตเรามีแบบ เขาเรียกอะไร มันน่าสนใจมากขึ้นมันมีความรู้สึกท้าทายมากขึ้นมันอยากเดินต่อมันอยากโหยหาความสำเร็จมากขึ้นนะคะแล้วท่านก็จะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงานในธุรกิจโปรเจกต์โครงการเหมือนกันนะท่านจะสุขสมหวังในหน้าที่การงานในธุรกิจโปรเจกต์โครงการที่ท่านทำอยู่ที่ท่านจะขยับขยายเพิ่มก็มีโอกาสสมเร็จ สมหวังสมปรารถนานะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับผลบุญบารมีของแต่ละบุคคลเช่นกันนะคะบางคนสำเร็จเร็วบางคนอาจจะช้าหน่อยก็ได้บางคนสำเร็จเร็วแต่ได้เงินน้อยบางคนสำเร็จช้าแต่ได้เงินก้อนก็มีโอกาสเช่นกันทุกอย่างมันมีโอกาสพลิกแพลงได้เสมอนะขึ้นอยู่กับว่าตัวท่านกล้าที่จะเดินออกจาก safe zone หรือเปล่าชาวราศีมังกรนะคะส่วนเรื่องการเงิน การเงินชาวราศีมังกรถ้าคุณมีเงินอยู่แล้วคุณแบบ เฮ้ยเก็บไว้ในเซฟนั่นแหละเอาไปฝากธนาคารกินดอกเบี้ยก็ยังไม่กล้าเพราะอะไรทุกวันนี้มิจฉาชีพดูดเงินในบัญชีเป็นว่าเล่นคุณก็กลัว <laughs> คุณก็กลัวอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะคะโดยปกติธรรมชาติบางคนก็รู้สึกว่าแม้แต่ฝากธนาคารก็ไม่ค่อยปลอดภัยแล้วทุกวันนี้ไม่รู้วันดีอยู่ดีคืนดีมิจฉาชีพจะดูดเงินจากบัญชีเราไป นะคะก็เก็บเงินใส่เซฟไว้การเก็บเงินใส่เซฟก็ดีระดับหนึ่งแต่อย่าให้คนภายนอกรู้ <laughs> นะคะแล้วก็เซฟก็ต้องมีความมั่นคงแข็งแกร่งระดับหนึ่งไม่ใช่ยกไปง่ายๆนะคะหรือเปิดได้ง่ายๆนะ เซฟแล้วก็แบ่งเงินจากเซฟส่วนหนึ่งมาลงทุนเพิ่มค้าขายทำธุรกิจอะไรเล็กๆน้อยๆเพิ่ม ถ้าคุณทำงานประจำอยู่ไม่ว่างานราชการหรืองานเอกชนก็ตามนะคะคุณลองแบ่งเวลาเสาร์อาทิตย์หรือช่วงเลิกงานเนี่ยสักสองหรือสามวันต่อสัปดาห์ลองไปค้าขายเพิ่มคุณจะเปิดแหล่งรายได้ใหม่ที่สำคัญให้กับตัวเองมันจะยกฐานระดับความมั่นคงทางการเงินของชาวราศีมังกรให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะหรือนะคะอันเนี้ยการเงินการเงินมันจะคือคุณต้องหาวิธีใช้เงินต่อเงินให้ได้เงินก็ไม่ได้ลำบากเงินก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะคะยิ่งใครใครทำเยอะใครกล้ากล้าเดินออกจาก safe zone เยอะเท่าไหร่เงินก็จะได้เข้ามาเยอะ ถ้าคุณอยู่ใน safe zone เงินมันไม่ต่อเงินอ่ะคุณมีเงินในเซฟก็จริงแต่คุณเอาไม่ไปลงทุนทำธุรกิจหรือค้าขายใดๆเลยเนี่ยเงินมันก็จะไม่ค่อยงอกเงยเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าคุณเอาเงินไปลงทุนนะแต่อย่าเพิ่งลงทุนก้อนใหญ่ย้ำอย่าเพิ่งลงทุนก้อนใหญ่ชาวราศีมังกรไม่ใช่ว่าจะเปิดร้านขายวัสดุก่อสร้างก็ทุ่มไปเลย สามสี่ ล้านตุ้มเงินหมดเลยอะไรเงี้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆเราดู พื้นที่ที่เราจะเปิดว่าเขาต้องเขาชอบวัสดุประมาณไหนชอบแนวหลังคาแนวผนังแนวปูนแนวอิฐแนวไหนคือเราต้องหาสินค้ามาให้ตรงปกกับ สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ด้วยนะคะอันนี้เขาเน้นเรื่องการสร้างโครงสร้างเล็กๆการต่อเติมไม่ได้โครงสร้างใหญ่เราก็เอาแค่อุปกรณ์ต่อเติมนะมาลงทุนค่ะมาขายในร้านไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าก่อสร้างใหญ่ๆอะไรเงี้ยไม่จำเป็นไอ้ที่วัสดุก่อสร้างที่มันใหญ่ราคามันก็แพงขึ้นทุนเราก็จะไปจมอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็เน้นเป็นพวกวัสดุก่อสร้างที่เขาต่อเติมอาจจะเพิ่มเติมด้วยการขายวัสดุอุปกรณ์การเกษตรเพิ่มอีกอย่างเงี้ยก็ได้นะคะคุณลองดูเอาจากค้าขายธุรกิจก่อสร้างเล็กน้อยบวกกับค้าขายเกี่ยวกับวัสดุปุ๋ยไม่แต่พวกปุ๋ยเคมีพันธุ์พันธุ์พืชผักอะไรเงี้ยอุปกรณ์ทางการเกษตรต่างๆคุณเอามาขายรวมมิตรกับร้านก่อสร้างได้นะได้ได้คุณลองดูแล้วพวกนี้ต้นทุนจะไม่ค่อยเยอะเท่ากับวัสดุก่อสร้างที่มันใหญ่ๆหรือได้มาตรฐานหรือเน้นการก่อสร้างที่มันใหญ่โตอะไรมากมายมันจะไม่ต้องลงลงทุนเยอะนะคะสมมุติคุณบอกว่าคุณจะไปซื้อ แผ่น ม้วนแผ่นเหล็กใหญ่ๆนะคะราคา สามแสน ห้าแสน มาทำเมทัลชีทเพื่อเป็นมุงหลังคาโครงการมันก็ดีแต่คุณเอาเงินลงไปตรงนั้นอ่ะมันจะจมมันจะจมอยู่กับตรงนั้นอ่ะนานกว่ามันจะขึ้นได้นะคะแต่ถ้าคุณแบ่งเงิน สามแสน ห้าแสน ตรงนั้นอ่ะมาซื้ออุปกรณ์การเกษตรเพิ่มซื้อปุ๋ยซื้อเคมี แม้แต่พวกอะไรสายน้ำหยดน้ำยางอุปกรณ์การเกษตรต่างๆนะ อันเนี้ยคุณจะลงทุนแค่ไม่กี่หมื่นนะคะรายทุนมันจะไม่จมประมาณเนี้ยนะคะชาวราศีมังกรลองหาพลิกแพลงหาโอกาสในการทำงานในการทำธุรกิจอย่าจับงานหน้าเดียวอย่าจับงานหน้าเดียวนะมันเป็นช่วงจังหวะที่คุณต้องก้าวออกจาก safe zone แล้วฐานระดับชีวิตความเป็นอยู่ความร่ำรวยความมั่นคงทางการเงินความรุ่งเรืองมันกำลังจะยกขึ้นอีกระดับหนึ่งใหญ่ๆนะคะชาวราศีมังกรสิ่งที่คาดหวังถึงที่ปรารถนามีโอกาสสำเร็จใครอยากซื้อที่ทางซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อของมีค่านะมีโอกาสสมหวังเป็นไปตามที่ปรารถนา หรือถ้าใครอยากขายที่ดินขายบ้านขายทรัพย์สินมีค่าต่างๆก็มีโอกาสที่ลูกค้าจะเข้ามาติดต่อซื้อกับท่านเช่นกันนะคะส่วนจะย้ายงานหรือไม่ย้ายงานตัดสินใจเองย้ายก็ได้ไม่ย้ายก็ได้อยู่ที่เดิมก็ต้องพัฒนาให้มันดีขึ้นถ้าจะอยู่ที่ใหม่คุณต้องยอมรับความเสี่ยงในอนาคตได้เช่นกันนะเลือกเองตัดสินใจเองคุณจะรู้ว่าชาวราศีมังกร ส่วนมากคุณจะรู้ว่าเอออยู่ที่เดิมแล้วพัฒนาให้มันดีกว่าเดิมอย่างเงี้ยดีกว่าหรือเอาเวลาแบ่งงานงานตรงเนี้ยเราเอาอยู่แล้วเราไปมุ่งเรื่องเปิดร้านค้าขายเล็กๆน้อยๆเพิ่มดีกว่าไหมดีกว่าไปหางานใหม่งานใหม่บางครั้งก็เสี่ยงนะเสี่ยงตรงที่ว่า เขาจะ ถูก คือจะผ่านโปรไหมนะคะเขาจะมองว่าคือบางครั้งการผ่านโปรไม่ผ่านโปรบางคนบางคนทำงานดีทำงานเก่งนะแต่ไม่ถูกตาเจ้านายถูกไม่ถูกตาหัวหน้าเขาก็ไม่ให้คุณผ่านโปรก็มีบางคนเก่งเกินเขาก็มีรู้มากกว่าเขาทำงานดีอยู่เขาเขาก็ไม่ให้คุณผ่านโปรก็มีมันมันมีอะไรที่มันพลิกแพลงแล้วก็เปิดเกิดขึ้นได้นะคะไม่ใช่ว่าคุณได้คุณภาพคุณคุณภาพสูงเกินไปเขาไม่กล้าเอาคุณเข้ามาเขาก็อาจจะไม่ให้คุณผ่านโปรมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันในการเริ่มงานใหม่ดังนั้นแปะกระจายความเสี่ยงโดยการไปทำอาชีพที่สองที่สามเพิ่มดีกว่าลงทุนเล็กๆน้อยๆขายของเพิ่มนะส่วนเรื่องความรัก ความรักชาวราศีมังกรนะคะถ้าคนโสดคนโสด คุณจะชอบอยู่ใน safe zone นะคนโสดเนี่ยชาวราศีมังกรจะยังไม่อยากมีคู่กลัวกลัวการมีคนรักกลัวการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ คุณบางคนน่ะชาวราศีมังกรอาจจะโดนเรื่องหักหลังเรื่องความรักความสัมพันธ์เจ็บปวดรวดร้าวในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาเยอะ คุณพอถึงณจุดหนึ่งคุณรู้สึกคุณกลัวกลัวที่จะมีสัมพันธ์ใหม่กับใครสักคนเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับใครสักคนนะคะ ถ้าคุณกลัวเรื่องความรักคุณอย่าไปหวาดวิตกเรื่องนั้นให้มากคุณเอา ความหวาดกลัวหวาดวิตกนั้นมาใส่พลังงานกับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องธุรกิจดีกว่านะคะมันจะผลักดันให้ชีวิตคุณดีขึ้นพอชีวิตคุณดีขึ้นปุ๊บคุณจะเจอคนที่ใช่เอง <laughs> คุณจะเจอที่ใช่ที่เหมาะสมที่คู่ควรกับชาวราศีมังกรเองนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ ส่วนคนที่มีคู่นะคะมีโอกาสโยกย้ายถิ่นฐาน หน้าที่การงานกับคนรักถ้าคนไหนอยู่ไกลก็มีโอกาสย้ายมาอยู่ใกล้กันคนไหนใกล้กันก็มีโอกาสห่างเหินกันในความสัมพันธ์อาจจะด้วยเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์มีคู่แล้วก็ ถ้าคุณ ชาวราศีมังกรนะถ้าคุณอยู่ในลักษณะคู่คุณรู้สึกอะไรที่มันไม่โอเคหรือไม่ถูกใจหรือคุณปรับแล้วแต่เขาไม่ปรับคุณอย่าเก็บเงียบไว้คนเดียวนะคุณต้องพยายามคุยอธิบายชี้แจงแถลงไขเหตุผลให้เขารับทราบนะบางครั้งคุณแสดงออกทางพฤติกรรมทางกายเขาไม่จับสังเกตยังไม่ได้เขาก็ไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดหรือคุณชอบไม่ชอบแบบนู้นแบบนี้อะไรมีอะไรเรื่องความสัมพันธ์ชาวราศีมังกรถ้าคุณใกล้ชิดกันมากขึ้นคุณคุยกันมากขึ้นคุณจะปรับความเข้าใจกันได้ดีและความสัมพันธ์จะไปในทิศทางที่ดี ที่ดีมากๆนะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเอ้ย ทำไมเขาไม่รู้อะไม่พูดไม่อยากพูดให้เขารู้เองถ้าคุณคิดแต่แบบนี้ให้เขาจับพฤติกรรมเราเองอย่างเงี้ยบางครั้งไอ้คนที่คู่ของเราก็หืมเหลือเกิน <laughs> คุณจะทำอะไรเขาก็อืมช่างเขาเถอะบางครั้งคู่ของคุณเขาก็ไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจว่าอาจจะเป็นลักษณะคุณงอแงเอาแต่ใจหรือเปล่าเขาก็เลยมองข้ามๆไปอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันอะไรที่คุณรู้สึกมันไม่โอเคคุณต้องคุยต้องปรับจูนกันนะแล้วคุณจะอยู่ด้วยกันนานเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันนานมากความสัมพันธ์ในคู่ของคุณณปัจจุบันจะไปด้วยกันนานมากถ้าไม่มีเรื่อง มือที่สามหรือลักษณะการผิดศีลข้อสามมาเกี่ยวข้องคู่ที่อยู่ด้วยกันถ้างอนกันน้อยอกน้อยใจหรือหวาดระแวงในความสัมพันธ์อะไรไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนคุยกันให้จบ นะคะถ้าไม่มีมือที่สามหรือการผิดศีลข้อสามชู้นอกใจมาเกี่ยวข้องนะจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันอีกนานจะสร้าง สร้างสร้างสิ่งที่เราคาดหวังที่ปรารถนาในเรื่องชีวิตคู่ด้วยกันอีกยาวนานนะคะ คลิปนี้ ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะมีสติมีสมาธินะคะดูจังหวะจะโคนให้ชัวร์ถ้าคุณยังไม่อยากออกจาก safe zone ก็ยังไม่ต้องออกก็ยังอยู่แต่แต่หาอะไรที่ออก ทำอะไรเพิ่มสมมุติการทำธุรกิจเดิมยังคงไว้งานเดิมยังคงไว้แต่มองหาการค้าขายอย่างอื่นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเมื่อไหร่ที่ชีวิตคุณอุดมสมบูรณ์สุขสมแล้วนะคะอย่าลืมหมั่นสั่งสมบุญบารมีต่อไปฐานระดับชีวิตของคุณมันจะเลื่อนขึ้นเรื่อยๆยกระดับขึ้นเรื่อยๆนะคะจังหวะชีวิตของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆชาวราศีมังกรนะคะ สั่งสมบารมีโดยการหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาเจริญภาวนาสิ่งต่างๆเนี่ยพยายามทำเป็นประจำก่อนนอนนะคะ ฝึกทำเป็นประจำการนั่งสมาธิการแผ่เมตตาเนี่ยมันจะเกิดอานิสงส์แรงแรงบางครั้งแรงกว่าการทำบุญอีกนะคะลองดูคลิปนี้ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ